สวัสดีครับ วันนี้อ๊อฟยังอยู่ที่อาคารสุรวงศ์นะครับ มาหารถให้หลังจากที่มีคลิป สี่ ประตูตัว เตี้ยนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ปี สองพันสิบแปด แล้วที่ราคาเล้าๆนะครับ อ๊อฟก็มีรถ โตโยต้านะครับ Revo นะครับ เป็น สองจุดสี่ J Plus นะครับ เป็นตัวแคปนะครับ ขับ สอง ปี สองพันสิบเก้า นะครับนี่อีกหนึ่งคันนะครับ ก็จริงๆแทบจะเหลือคัน สุดสุดท้ายแล้วมั้งครับนะครับคันนี้นะครับ นะครับ นี่ ก็ยังเป็นล้อกระทะนะครับ เป็นแคปนะครับ สีเดิมโรงงานนะครับ ช่วงล่างคัสซีเอี่ยมๆนะครับ นะครับ เพราะอีกคันหนึ่งก็ถูกจองไปแล้วนะครับ ที่นี่เร็วนะครับ เพราะตอนนี้ตัวตัวตัวแคปนี่น่าจะจะเหลือน้อยนะครับ ปี สิบเก้า นะครับ แล้วก็ราคาเล้าด้วยนะครับ นะครับ ภายในนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่า ใหม่กิ๊บนะครับ นะครับ อาจจะมืดไปสักเล็กน้อยนะครับ อาคารสุรวงศ์ นะครับ ค่อนข้างที่จะลานจอดข้างบนก็จะไม่ได้แบบว่าสว่างเหมือนลานพวกบางนาหรือเทพารักษ์นะครับ ก็ detail นะครับก็จะเป็นเบาะนะครับกำมะหยี่สีดำนะครับ ตัวนี้ก็ยังคงคอนเซ็ปต์เดิมครับ ซักฟอกเบาะก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะครับ นะครับ คันนี้ ลองเปิดไฟช่วยนะครับคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบเก้า กิโลนะครับ เลขไมล์แท้ๆแน่นอนนะครับ ไม่มี กอไมล์นะครับ ไม่มีชนหนักน้ำท่วมนะครับ ไม่เกิดอุบัติเหตุหนักนะครับ ด้านหน้าจอนะครับแอร์ manual นะครับแอร์เย็นฉ่ำเพลงเพราะนะครับตอนนี้ผมสตาร์ทรถด้วยเปิดแอร์ด้วยนะครับเย็นแน่นอน เป็นเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับ ส่วนทางด้าน cab นะครับก็นี่ครับ แน่นๆนะครับ นะครับ น็อตเดิมๆเดิมๆหมดเลยตัว cab นะครับ นะครับแต่ว่ากุญแจ มีให้สองดอกนะครับก็พบเลยนะครับ เดี๋ยวคันนี้ผมบอกตำหนิให้นะครับ เราบอกหมดเลยนะครับ มีตำหนิตรงไหนอะไรบ้างนะครับ นะครับ ในส่วนของ เอส ซี นะครับ นะครับ ส่วนมากก็ไม่มีสนิมเลยนะครับ ก็มี คราบดินคราบความสกปรกนะครับตรงนี้เราก็ต้อง ทำความสะอาดนะครับช่วงล่างให้อยู่แล้วนะครับยางคันนี้นะครับ ยางคันนี้เป็นดันลอปนะครับ ดันลอปขนาดยางสองศูนย์ห้านะครับทับเจ็ดสิบนะครับขอบสิบห้านะครับปียางสองพันยี่สิบสามนะครับ นะครับผม ยังใช้แบบได้ยาวๆเลยครับ ยางยังใช้ได้อีกยาวๆเลยครับดอกแน่นๆนะครับ ครับเต็มๆเลยเนี่ยครับเรามุมกว้างๆเลยสำหรับคัสซีนะครับ นะครับ อันนี้สวยงามครับนะครับอันนี้สวยงาม นะครับ อ่าเดี๋ยว ผมจะแจ้งตำหนิให้นะครับตำหนิมันจะอยู่ที่ฝากระโปรงนะครับอันนี้ตำหนิอยู่ที่ ฝากระโปรงนะครับ ไฟตัดมงตัดหมอกนะครับมีให้ครบๆเลยนะครับ อันนี้นะครับที่บอกว่าอยู่ตรงฝากระโปรงคืออะไรครับ อันนี้นะครับ น็อตนะครับมีร่องรอยการถูก ถอดนะครับ นะครับถูกถอดในที่นี้หมายความว่าในระหว่างที่เขาเป็นสัญญาเช่าอาจจะมีการเคลมนะครับร่องรอยนะครับในส่วนของสะเก็ดหินหรืออะไรนะครับในส่วนของประกันก่อนที่จะหมดแล้วก็เอามาส่งคืนนะครับ แต่ว่ายังเป็นฝากระโปรงของโตโยต้านะครับเป็นฝากระโปรงเดิมโตโยต้านะครับฝากระโปรงแท้นะครับ ของโตโยต้า นะครับ นะครับเพียงแต่ว่าถูกเก็บงานนะครับ ถูกเก็บงานมาแล้วนะครับนี้เราบอกหมดนะ นะครับคือเราให้ความ มั่นใจกับซื่อสัตย์กับลูกค้านะครับว่าคันไหน นะครับ มีตำหนิตรงไหนเราบอกหมดนะครับนี่ตรงไหนมีอะไรตรงไหนสมบูรณ์ขนาดไหนเราบอกหมดนะครับเพื่อที่ว่าลูกค้าได้เป็นการตัดสินใจนะครับอย่างที่อ๊อฟบอกครับ รถนะครับมือสองเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ลูกค้าเนี่ย นะครับความจะเป็นจริงเนี่ยมันอยู่ที่เครื่องยนต์ช่วงล่างระบบเบรก นะครับ ในส่วนของตัวอื่นนะครับสุดท้ายนะครับ ในกรณีพวกนี้มันเป็นการเก็บงานภายนอกนะครับ บางทีรถสวยงามภายนอกวิ้ง สวยแบบดีมากเลยนะครับแต่ว่าเครื่องยนต์นะครับ ไม่สมบูรณ์นะครับระบบไฟไม่สมบูรณ์นะครับ หรือระบบเบรกช่วงล่างนะครับมีสนิมนะครับ อ่ารับน้ำหนักไม่ได้นะครับ อันเนี้ยนะครับมันจะเป็นปัญหาใหญ่นะครับ อ่าออฟเลยบอกเสมอครับว่า เราควรจะใส่ใจเรื่องช่วงล่างระบบเบรกนะครับ เครื่องยนต์นะครับแอร์เออเราเช็คให้หมดนะครับ อ่าว่าโอเคอุณหภูมิได้อะไรได้นะครับ อ่าตำหนิตรงไหนเราแจ้งนะครับอ่าเพื่อเป็นการแบบถ้าลูกค้ารู้แล้วนะครับว่าโอเค ตรงนี้มีตำหนินี้รับได้ นะครับ ไม่ไม่ไม่ได้แบบ เป็นจุดที่เราต้องเป็นการตัดสินใจจุดใหญ่นะครับอ่าก็นัดหมายเข้ามาดูรถอย่างเงี้ยมันจะเป็นความสบายใจดีกว่าลูกค้าอ่ามาพบตรวจเจอทีหลังว่าเออมันเป็นแบบนี้แบบนี้มานะครับ ก็เราขายไปก็ไม่สบายใจด้วยนะครับ โอเค นะครับสำหรับคันนี้ก็อย่างที่บอกครับมีตำหนิแค่ตัวฝากระโปรงนะครับ เป็นฝากระโปรงแท้นะ แต่ว่ามีการ ถูกถอดน็อตนะครับ อาจจะมีการเก็บงานนะครับแต่อย่างอื่นนะครับ สวยสดงดงามนะครับ แก้มเกอร์ไม่มีชนนะครับ ไม่มีโดนนะครับ นะครับ คานนะครับนี่ นะครับ นะครับคานเดิมนะครับ เช็คได้เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ นะครับผม นี่ครับ มาร์คเมิร์กอะไรอยู่ตรงครบนะครับ นะครับ สวยๆเลยนะครับผม แล้วก็ยางยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ ภายในก็ สะอาดสะอ้านนะครับ นะเลขไมล์แท้ด้วยนะครับแสนสี่นะครับ ถ้าลูกค้า สนใจนะครับ ไม่ได้ ติดที่เลขมงเลขไมล์นะครับคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับ ก็คันนี้นะครับ ก็เปิดราคานะครับ นะครับเปิดราคาสำหรับเจ้า Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ J Plus นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ขับสองนะครับ คันนี้ออฟเปิดอยู่ที่ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาปรับลดนะครับ ราคาปรับลดลงเยอะมากนะครับ ราคาปัจจุบันคือ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้อย่างที่เรียนนะครับ หลายๆคลิปซื้อสดนะครับ ไม่มีบวกแวตนะครับ เล่มเราทำการโอนให้นะครับ หลังจากที่ลูกค้ามาเซ็นเอกสารนะครับ ทุกอย่างรับรถเรียบร้อย หลังจากรับรถนะครับ เล่มจะถูกส่งกลับมาที่สำนักงานใหญ่เพื่อให้กรรมการนะครับสองท่านในการเซ็นนะครับ แล้วก็รวบรวมในอยู่ในระยะเวลาที่นะครับ กลุ่มที่รถที่มีการซื้อสดเข้ามานะครับ ก็จะไปทำการโอนทีเดียวนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณหลังจากรับรถแล้วประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ แต่ว่าลูกค้าได้รับเล่มแน่นอนนะครับ เราเป็นบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย บริษัทใหญ่มีที่อยู่ชัดเจนนะครับ มีสาขาชัดเจนนะครับ ลูกค้าก็มั่นใจได้นะครับ ลูกค้าออฟหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็ซื้อสดไปก็ได้รับเล่มกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อาจจะมีล่าช้าบ้างนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นในส่วนของ กลไกการทำงานนะครับ เพราะว่ารถ หมดสัญญาเช่าครับ วันวันหนึ่งลูกค้ามาจับจองเยอะมากนะครับ มีทั้งฝั่ง ซื้อสดจัดไฟแนนซ์นะครับ ก็อาจจะมีล่าช้าในเรื่องอการโอนเล่มเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าลูกค้าปลอดภัยไร้กังวลแน่นอนครับ ได้รับเล่มแน่นอนนะครับผม ส่วนการจัดไฟแนนซ์ลูกค้าก็นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์อยู่แล้วนะครับ ยอดจัดขนาดนี้นะครับ ได้เต็มแน่นอนนะครับ ส่วนตัวดอกเบี้ยก็ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับว่าลูกค้าเนี่ย สนใจนะครับ ผ่อนประมาณกี่ปีนะครับ ดอกเบี้ยมันจะเป็นไปตามตามปีที่ลูกค้าต้องการนะครับ แต่ออฟเน้นย้ำนะครับ ราคา สามห้าเก้า ครับ ซื้อสดจบเลยนะครับ ทุกอย่างนะครับ ไม่มีอะไร ต้องดำเนินการต่อนะครับ เดี๋ยวตัวเคลมตัวอะไรทุกอย่างนะครับ ล้างเนี่ย เราจัดการให้เรียบร้อยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เอาฝากไว้ด้วยนะครับ รถมีน้อยนะครับ ใครสนใจนะครับ ตัวกระบะแคปนะครับ นะครับ สองจุดสี่ J Plus นะครับ ปี สิบเก้า ด้วยนะครับ ราคาขนาดนี้โอ้โห หาไม่ได้แล้วนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับ เข้ามาคุยให้ออฟส่งรูปภาพหรือวิดีโอให้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ หรือนัดหมายกันเข้ามาดูตัวรถได้ด้วยกันนะครับ โอเคสำหรับครับคลิปนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ